สวัสดีค่ะพี่น้อง เดินทางมาฮอดสมุยแล้วเด้พี่น้อง มื้อนี้ก็คือออกมาเที่ยวเนาะ ออกมาตั้งแต่ 6 โมงเช้าฮอด 6 โมงแลงพี่น้อง กว่าสิมาฮอดบ่ธรรมดาเลยเด้ มาฮอดก็ต้องมาต่อสู้กับอันรถแท็กซอกแท็กซี่ ข้อยเว้าก็เว้า อย่าไปเชื่อหลายออนไลน์เนาะพี่น้อง ออนไลน์บอกว่าเดี๋ยวมาเอาอยู่หน้างาน หน้างานถูกกว่า ไม่จริงเลย ข้อยคิดว่าเพื่อความสะดวกสบาย ถ้ามาสมุยนะ เอารถบัส เอารถไอ้ที่ว่าให้เขามีบริการให้อยู่ในอันนั้น อยู่ในสนามบินเลยดีกว่า รถที่ว่าสิต่อมาโรงแรม ต่อมาอิหยังแบบเนี้ย ก็คือ 180 บาท 150 180 บาท จ่ายไปโลดพี่น้อง มาฮอดหน้างานยากกว่าเก่าอีก เพราะว่ามาฮอด เฮาก็มาฮอดประมาณ 4 โมง 4 โมงกว่าเนาะพี่น้อง บ่ถือว่าค่ำแฮง 4 โมง 5 โมงนี่แหละมาฮอด สรุปแล้วว่าคล้ายๆ ว่าพอมาฮอดหน้างาน ส่วนมากสิอ้างเหมา ส่วนมากอ้างนั่นอ้างนี่เพื่อให้เฮาเหมาเนาะพี่น้อง แล้วเฮาย่างเดินออกมา เฮามาถามคนก็ถามยากเด้ อยู่นี่เขาบ่ค่อยเว้า บ่ค่อยช่วยเหลือ เฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าเป็นเพราะอิหยัง ก็อาจสิเป็นเพราะว่ามันเป็นธุรกอกธุรกิจของเขาเนาะพี่น้อง เรื่องนี้มันก็ต้องเข้าใจ มันเป็นธุรกิจของเขา เขาก็ได้เยอะก็นำพวกนี้แหละเนาะพี่น้อง อย่างว่านั่นล่ะ ได้กินนำแนวจั่งซี้ล่ะ มาที่นี่ก็เลยตัดสินใจเดินเข้ามาจนถึงข้างใน จนถึงหน้าหาด แล้วก็มาถามร้านค้า ร้านที่ว่าเขาขายกับข้าวร้านหนึ่ง พอดีน้องเขาเป็นคนขับแท็กซี่ บัดทีนี้เขาก็เอาเหมากันแหละพี่น้อง แต่เหมาพอฟัง เหมา 500 หาดละไมพี่น้อง เหมา 500 ก็ดีอยู่ ไคอยู่ ก็ตีเฉลี่ยไปก็ไล่ๆ กันกับเฮาจ่ายรายหัวก็โอเค ก็ให้เขามาส่งก็ถือว่าบริการค่อนข้างดี ถ้าสมมุติว่าไผมาใช้บริการก็ได้ หรือว่าใช้แกร็บดีกว่า อย่างกับพี่ที่เป็นแท็กซี่ เพิ่นให้คำแนะนำก็คือว่าใช้บริการแกร็บดีกว่า หรือไม่ก็รถสองแถว แต่จะบอกยากนิดนึง เพราะว่าคนค่อนข้างเต็ม แล้วเขาก็เก็บเหมือนกันประมาณ 150 ถึง 200 บาท ต่อหนึ่งหัวพี่น้อง ประมาณนั้นเลย สำหรับข้อยคิดว่าเพื่อความสะดวกสบายเนาะ ในการที่เฮามาเมื่อยๆ ซื้อมันอยู่ตั้งแต่สนามบิน แล้วลงรถมาปุ๊บ เฮาจะได้รถทันที เฮาสิบ่ต้องเมื่อยลากขาย่างเข้ามาไกลๆ หรือว่าสำหรับคนที่รู้สึกว่าบ่อยากซื้อรายหัว แต่อยากนั่งแกร็บ อยากนั่งสบาย ก็สั่งแกร็บเอาพี่น้อง หาหน้างานหายาก หั้นสิให้หาง่ายก็คือว่าต้องมีเงินถุงเงินถังพี่น้อง เว้าก็เว้า มันก็เป็นเรื่อง มันก็บ่แม่นเรื่องที่ต้องซีเรียสหยังมากมายหรอก แต่ว่ามันเป็นประสบการณ์เนาะ มันเป็นประสบการณ์ให้เฮาได้เรียนรู้ว่า บางทีการเชื่อในอินเทอร์เน็ต เขาเป็นคนท้องที่เนาะ เขาก็อันนู้นอันนี้ได้ง่ายแหม แต่เฮาเป็นคนนอกถิ่น แล้วเฮามาแบบแทบจะเป็นเทื่อแรกเนาะ เพราะว่าเทื่อก่อนๆ น่ะก็อยู่แถวๆ หน้าหาด ตั้งแต่แถวๆ นาทอนน่ะ มันก็บ่เป็นหยัง แต่อันนี้เฮาลงมาข้างล่างมาพี้ก็เลยค่อนข้างอันนี้อยู่ ค่อนข้างยากอยู่ แต่ก็ว่าหลายๆ คนที่มาเที่ยวบ่อยๆ ก็อาจจะบ่เป็นเรื่องยากก็ได้ อาจสิยากแต่ข้อยก็ได้ เพราะว่าข้อยมาผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง มานำผู้เฒ่า มานำย่า มานำเด็กน้อย มานำลูกสาว มันก็เลยค่อนข้างจะนิดนึง แล้วก็เขาก็อาจจะหวังฟันนำด้วยสภาพของเฮาก็เป็นได้เนาะพี่น้อง แต่ก็อยากมาเล่ามาเว้าสู่ฟังว่ามื้อนี้เฮ็ดอิหยังมาแหน่ เพราะว่าบ่ได้ทันได้ไปอัปเดตอิหยังเลยกับข่าวสารเลยพี่น้อง จักสิว่าจั่งใด ก็คือแบบเดินทางอย่างเดียว สงสัยว่าหลังๆ ก็คงจะต้องถ่ายวิวถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่ง ถ่ายกิจวัตร ถ่ายประจำวัน ถ่ายหม่องไปเที่ยวหม่องนั้นหม่องนี้เนาะพี่น้อง อาจสิเป็นในรูปแบบนี้ไปก่อน เพราะว่าจะไปติดตามข่าวก็คงจะบ่ค่อยได้ติดตาม เพราะว่าส่วนมากจะออกเที่ยวซะมากกว่า แต่ถ้าข่าวใดได้ไปเบิ่งได้ไปหยังก็สิมาเล่าสู่พี่น้องฟังคือเก่าล่ะจ้ะ